ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้เมื่ออาโมริมรับว่าฮอยลุนชั่งใจป้ายหน้าว่าจะวางเป้าในการล่าตั๋วยุโรปในครั้งนี้นะ เมื่องานนี้บริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูยอมรับนะว่ามีความเป็นไปได้ที่กองหน้าราซุสฮอยลุนต้องย้ายออกก่อนเส้นตายหนึ่งกันยายนนี้โดยเจ้าตัวกำลังเลือกปลายทางที่เรียกว่าดีที่สุดนะฮะส่วนเป้าหมายของทีมในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบห้า คือล่าสิทธิ์กลับไปเตะแชมเปี้ยนลีกในช่วงปีถัดไปโดยปีศาจแดงเสริมแนวรุกสามรายตลาดซัมเมอร์นี้ไล่จากมาติอุสคุนยาไบรอันเอเบโมหรือว่าเบนจามินเชสโกไม่รวมทางด้านของบราซุสฮอยลุนโจชัวเซอร์ซีและก็อามัดดิยันโรซึ่งอยู่มาก่อนนั่นทำให้ต้องขายส่วนเกินออกไปในครั้งนี้ทันทีซึ่งดาวเตะเดนส์รวมไปถึงแอนโทนีแม้ว่าทัศนคติทางการทำงานนั้นดีต่างจากคณะของอาริอาโดกานาโชและก็จดอนซานโชแต่ว่าสถานการณ์ก็จัดอยู่ในประเภทเดียวกับสายตาที่อาโมริมมองในครั้งนี้ดังนั้นจนกว่าจะเลือกสถานีต่อไปได้ทางฮอยลุนเองจะยังคงมีส่วนร่วมทุกมื้อในการซ้อมและก็ชื่อใช้งานของทีมเขามีทางเลือกมากกว่าหนึ่งแห่งก็ไว้รอดูกันต่อไปก็ได้กันการเปิดปากในงานแถลงความพร้อมก่อนจะพบกับอาร์เซนอล สิบเจ็ด สิงหาคมจนกว่าจะถึงตอนนั้นราซุสฮอยลุนยังคงเป็นผู้เล่นของเราในครั้งนี้ภาพรวมเวลานี้ผมพอใจกับขุมกำลังในมือแล้วพวกเขาทำงานได้ดีเป็นอย่างมากเรามีผู้เล่นแบบที่แตกต่างกันในแต่ละตำแหน่งที่ต้องการในครั้งนี้ ส่วนเรื่องคู่กองกลางบางทีเบสันเมาส์เองนั้นก็เรียกว่าสามารถที่จะยืนจุดดังกล่าวได้ก็ไว้ขอดูในงานหน้าก็ได้กันแต่กล้าพูดได้เลยนะว่ามีนักเตะเพียงพอที่จะรับมือแล้วเป้าหมายสำหรับช่วงซีซั่นใหม่กุนซือโปรตุเกสอยากจะพาทีมกลับไปเตะแชมเปี้ยนลีกกันอีกครั้งให้จงได้เราต้องกลับไปเล่นชิงแชมป์สโมสรยุโรปให้จงได้แต่การมากน้อยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปวดใจสำหรับเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูอาโมริมก็ได้กล่าวเสริมเราต้องสู้ขาดใจดิ้นเพื่อสิ่งสิ่งนั้นเราต้องปรับปรุงตนเองอยากแน่วแน่ไปแบบนัดต่อนัดในครั้งนี้ปีศาจแดงจบอันดับที่สิบห้าในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วนะฮะและก็อดเล่นชิงแชมป์สโมสรยุโรปทุกรายการแม้แต่เกมคาราบาวคัพยังต้องเตะตั้งแต่รอบสองในครั้งนี้จะว่าไปก็เป็นอย่างนั้นเลยนะโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใครก็อยากจะเห็นแมนยูนั้นกลับไปอยู่ยืนอยู่จุดที่ควรจะเป็นนะฮะติดหนึ่งในห้าในครั้งนี้ก็เทพแล้วเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้เมื่อทางด้านของทางฝั่งนะครับเมอร์สันฟันธงผลเกมการแข่งขันแมนยูอาร์เซนอลบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกโยงถึงลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้กันอีกด้วยเมื่อพอเมอร์สันฟันธง ผลเกมการแข่งขันแมนยูที่เจอกับอาร์เซนอลในศึกบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันพรุ่งนี้พร้อมกับโยงถึงลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้โดยงานนี้ทางพอลเมอร์สันกูรูลูกหนังชื่อดังได้ออกมาวิเคราะห์ก่อนเกมระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับโยงถึงลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ในขณะนี้โดยซึ่งทางพอลเมอร์สันก็ออกมากล่าวบอกว่าผมว่านี่คือแมตช์ที่อาร์เซนอลต้องชนะมันมีเพียงเท่านี้เลยนะถ้าดูจากโปรแกรมหลังจากนี้จะมีทั้งเจอกับทางของบริดยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงนิวคาสเซิลถ้าพวกเขาไม่ชนะผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะชนะลิเวอร์พูลอยู่แล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ก็ด้วยซึ่งอาร์เซนอลก็มีกองหน้าคนใหม่อย่างวิกเตอร์โยเคเรชเข้ามาและก็เพิ่งจะมีจังหวะมงทำประตูอย่างสวยงามแต่ถ้าทีมเป็นฝ่ายรับเขาจะช่วยวิ่งไล่บอลหรือว่าไล่กดดันคู่แข่งในครั้งนี้หรือไม่เขาเป็นนักเตะที่คู่แข่งต้องระวังให้ดีซึ่งซีซั่นนี้ผมคิดว่าอาร์เซนอลมีโอกาสจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ถ้านักเตะตัวหลักของพวกเขานั้นมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์แบบตลอดทั้งซีซั่นในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้พอลเมอร์สันก็ได้กล่าวเอาไว้นะฮะว่าให้ระวังให้ดีวิกเตอร์โยเคเรชกับทางของฝั่งแมนยูก็รอลุ้นในเกมวันพรุ่งนี้ว่าใครจะวิน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อารันยังไงวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แมนยูจะพบกับอาร์เซนอลในวันพรุ่งนี้โดยเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผมนัดที่เรียกว่าเปิดสนามของแฟนแมนยูนั้นจะพบกับอาร์เซนอลในวันพรุ่งนี้ ไปติดตามความพร้อมและก็ผู้เล่นที่คาดกันว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมกันสักหน่อยก็แล้วกันโดยเกมเกมนี้นะผมปีศาจแดงที่จบอันดับที่ห้าในฤดูกาลที่ผ่านมาจะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลรองแชมป์ฤดูกาลที่แล้วในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยโดยผลงานในการพบกันฤดูกาลที่ผ่านมาพบกันสามนัดอาร์เซนอลไม่แพ้เกมในลีกโดยเกมแรกบุกมาชนะที่นี่ สองต่อศูนย์ ก่อนทำได้เพียงแค่เสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ในเกมที่สองส่วน เอฟ เอ คัพรอบสามแมนยูชนะจุดโทษหลังเสมอกันในเวลาปกติ หนึ่งต่อหนึ่ง นะ โดยกันนี้เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันสักหน่อยครับแล้วก็คาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงนะเริ่มกันที่ทางฝั่งทางด้านของแมนยูกันก่อนก็แล้วกันงานนี้โปรเบนอาโมริมพาแมนยูทำผลงานในเกมพรีซั่นด้วยการลงเล่นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่สหรัฐอเมริกาด้วยการเป็นแชมป์หลังชนะเวสต์แฮมบรอนมัธและก็เสมอเอเวอร์ตันก่อนจะมาเล่นเกมอุ่นเครื่องที่เสมอฟิออเรนติน่า หนึ่งต่อหนึ่ง ในเวลาและก็ชนะจุดโทษ ห้าต่อสี่ เกมเกมนี้สามแนวรุกตัวใหม่ไบรอัน เอมเบโม มาติอุส คุนยาและก็เบนจามินเชสโก พร้อมสตาร์ทโดยมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมสวมปลอกแขนนำทัพโจชัวเซอร์ซีและก็อังเดรโอดาน่าผู้รักษาประตูหายเจ็บพร้อมกับมีชื่อเป็นตัวสำรองตัวเลือกในครั้งนี้เช่นเดียวกันส่วนด้านราซุสฮอยลุนที่กำลังเป็นเป้าหมายของฟูแล่มต้องการจะแย่งเปิดเบียดแย่งตัวจริงในครั้งนี้ให้จงได้โดยการนี้คาดการณ์สิบตัวจริงทางฝั่งแมนยูก็มาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ก็ได้แก่องเดรโอนาน่าเรนนี่โยโรแฮร์รี่แม็กไกวร์ลุคชอจีโก้ดาโบรดคาซิเมโรบรูโน่ ฟอร์นันเดสพาทริกเดอร์กูบรอันเอเบโมมาติอุสกุนยาและก็เบนจามินเชสโก ส่วนทางด้านของฝั่งสภาพความพร้อมของทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลงานนี้มิเกลอาร์เตต้านายใหญ่อาร์เซนอลพาทีมทำผลงานในช่วงปรีซันชนะนิวคาสเซิลก่อนจะแพ้สเปอร์และก็บียาเรอันก่อนมาชนะแอตเลติกบิลเบาส่งท้ายโดยวิกเตอร์ยูเคเรสเตรียมจงเจอนายเก่าในเกมบุกไปเยือนถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยจะเล่นร่วมกับบูกาโยซาก้าและก็กาเบรียลมาจิเนลลี่โดยมีมาจินโอเดกาชมาตินชูเบเมนดี้และก็เดแคนไรท์เป็นตัวปรับจังหวะในแดนกลางเรอันโดทรัสซาน่าจะสลัดอาการบาดเจ็บในเกมเกมนี้ส่วนกาเบรียลเซซุสเป็นเพียงแค่รายเดียวที่น่าจะยังคงต้องสู้กับอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นโดยกันนี้คาดการณ์สิบตัวจริงของทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ได้แก่ดาบิดวารายาเบนส์ไวท์วินเรียนชาริบากาเบรียลมากันเยสไมค์ปรูอิสสแกลรีมาร์ตินโอเดกาชมาร์ตินชูเบเวนดี้เดแคนไรท์โบกาโยซากาวิกเตอร์โยเคเรชและก็กาเบรียลมาชิเนลลี่โดยความคาดการณ์ของเกมในครั้งนี้นะผมงานนี้แม้ว่าแมนยูจะทุ่มเม็ดเงินในช่วงสุดท้ายของตลาดแต่ว่าการเซ็นสัญญากับผู้เล่นแนวรุกทั้งสามคนของบริเวณอาร์บริมคงต้องใช้เวลาปรับจูนกันให้ลงตัวสักพักหนึ่งในขณะที่ฝั่งอาร์เซนอลมาตินชูเบนดี้วิกเตอร์และก็ที่หลายหลังทำประตูแรกได้แล้วในเกมอุ่นเครื่องเกมนี้ปีศาจแดงอาจจะได้ในเรื่องของเสียงเชียร์และก็รับมือในช่วงต้นเกมแต่ว่าสุดท้ายแล้วด้วยความเขี้ยวกว่าก็จะกลายเป็นอาร์เซนอลที่บุกมาเก็บสามแต้มประเดิมฤดูกาลได้ในท้ายที่สุดในครั้งนี้หรือไม่งานนี้ต้องลุ้นกันครับอย่าให้เป็นเช่นนั้นนะฮะแฟนผีฝากไว้ให้กำลังใจแล้วก็ไปสวดมนต์ให้แมนยูนั้นชนะในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับไคซูรูนี่ลงสำรองประเดิมสนามผีอยู่สิบแปดปีนะโดยงานนี้นักของทางฝั่งไคซูรูนี่ลูกชายวัยสิบห้าปีของเวนบรูนี่ลงสำรองประเดิมสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีในเกมนัดเปิดฤดูกาลในครั้งนี้รูนี่น้อยนะผมเซ็นสัญญากับอะคาเดมี่ของแมนยูตั้งแต่ช่วงปี สอง พันยี่สิบ และก็ค่อยๆได้ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะจนตอนนี้ได้ขึ้นมาเล่นกับรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีแล้วส่วนดาเรนเฟเชอร์อดีตเพื่อนร่วมทีมของเวนรูนี่รับหน้าที่เป็นกุนซือในให้กับชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีของฝั่งแมนยูและเขาเองก็ตัดสินใจเรียกไคชูรูนี่มาติดทีมเป็นหนแรกโดยให้มีชื่อเป็นสำรองนอกเหนือจากไคส์แล้วยังคงมีเจเจการาเบียลดาวรุ่งแววดีวัย สิบสี่ ปีที่ได้รับโอกาสให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมเกมนี้โดยไคส์เองเล่นได้ทั้งกองหน้าและก็ริมเส้นโดยเขาก็โชว์ฝีเท้าได้อย่างน่าประทับใจกับแมนยูตอนเดินทางไปแข่งซูเปอร์คัพ เอ็น ไอ ที ไอแลนด์เหนือในช่วงซัมเมอร์นี้ เขายังเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดยูอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีเดินทางไปเล่นทัวร์นาเมนต์มาเรนเต้นมาราเบียวในโครเอเชียในครั้งนี้กันอีกด้วยถือว่างานนี้ดูแล้วมีแววดีนะฮะอนาคตรุ่งอย่างแน่นอนลูกของเสี่ยหมี และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ